ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีได้พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับนี่คือสวนป่าจำลองของป้าตุ้ยกะปีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยไม้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กล้วยไม้ของป้าตุ้ยกะปีก็มีกระถางเดียว เพิ่นก็แตกหน่อแตกยอดขึ้นมาสวยงามมาก พ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นกำลังแตกหน่อ แล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูนั่น อันก้านที่เพิ่นออกดอกออกช่อค่ะ ช่อแห้งป้าตุ้ยกะปีก็บ่ตัด ปล่อยให้เห็นแบบธรรมชาติจั่งซี้เลยล่ะค่ะ ว่าเพิ่นมีอันดอกมียอดมีหยังหลายขนาดใด ดอกเพิ่นที่เพิ่นบานแล้วเพิ่นร่วงโรยไปแล้ว สางหลางสิงหลิงจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หลายคัก พ่อแม่พี่น้อง หลายหลายหลาย แล้วก็นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็มีต้นเฟิร์นเด้ พ่อแม่พี่น้อง ใบเฟิร์นได้แตกขึ้น ใบเฟิร์นนี่เพิ่นมากับแบบซากพืชซากสัตว์เด้อพ่อแม่พี่น้อง คือป้าตุ้ยกะปีก็ได้ไปซื้อมูลขี้งัวค่ะ ขี้งัวมา งัวนี่เพิ่นก็ได้กินหญ้า กินแนวนั้นแนวนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กินอันใบไม้ใบหญ้า กินนู่นนี่นั่นไป ก็อยู่เข้าไปในท้องเพิ่น มันก็ย่อยบ่หมด นั่นบ่หมด พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายออกมาค่ะ เม็ดพันธุ์อิหยังก็ยังอยู่ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทำให้พอเฮาเอามาใส่ พ่อแม่พี่น้อง แบบใส่ปุ๋ยใส่หยัง เพิ่นก็สิเกิดเอาเอง ห่าลางเทื่อก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ป้าตุ้ยเคยเอาปุ๋ยคอกมาใส่อยู่เด้ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีเคยเอาปุ๋ยคอกมาใส่เพิ่นอยู่ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ปุ๋ยคอกมาใส่ ป้าตุ้ยกะปีก็คิดว่า ป้าตุ้ยกะปีเอาเทิงปุ๋ยคอก พ่อแม่พี่น้อง เทิงปุ๋ยคอก เทิงน้ำข้าวค่ะ น้ำข้าวมาใส่ ละเมิงพ่อแม่พี่น้อง เมิง เพิ่นก็แตกยอดสังหลางสิงหลิงขึ้นมา อุ้ย ยอดอ่อน สวยงาม พ่อแม่พี่น้อง แล้วที่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ นี่พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีสิให้เบิ่ง นี่ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ อันต้นเฟิร์นนี่ ป้าตุ้ยกะปี อันเคยเฮ็ดงานดินเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ต้นนี้ป้าตุ้ยกะปีก็ได้ไปซื้อพิมพ์มาเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดใบเฟิร์นนี่สำหรับปักแจกัน ปักกระถางกล้วยไม้ ปักกระถางดอกไม้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ใบเฟิร์นนี่ป้าตุ้ยกะปีก็เฮ็ดมาแล้ว ยังว่าป้าตุ้ยกะปีก็เลยปล่อยเลย พ่อแม่พี่น้อง ปล่อยให้ตรงนี้ได้เป็นสวนป่าจำลอง ป้าตุ้ยกะปีเฮ็ดเป็นสวนป่าจำลองเลย พ่อแม่พี่น้อง พี้มีใบเฟิร์น นี่ใบเฟิร์นนี่แตกอีก พ่อแม่พี่น้อง สวยงามมาก สวยงามมาก แล้วอันนี้กล้วยไม้ แดดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นก็กำลังแตกดอก ออกช่อ ออกช่อ กำลังแตกดอก สิออกดอกอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องค่ะ อุ้ย ป้าตุ้ยกะปีก็มีความปลาบปลื้มใจ ดีใจว่าได้เห็นดอกกล้วยไม้ ได้เห็นต้นเฟิร์นที่เจ้าของเคยเฮ็ดเคยทำมาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กล้วยไม้ก็สวยงามเนี่ย แตกยอดแตกหยัง ดอกยอดอ่อนยอดนั่นสวยงามมาก แล้วเดี๋ยวอีกบ่นานก็สิเป็นดอก พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ สิเป็นดอกเป็นดวงให้เฮาได้เห็น ให้เฮาได้ชื่นได้ชม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าตุ้ยแบบดีใจอะ มัก พ่อแม่พี่น้อง ดีใจมากหลาย ภาคภูมิใจ เป็นปลื้ม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เป็นปลื้ม เป็นปลื้ม พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เจอจั่งซี้ นี่ล่ะ ป้าตุ้ยกะปีก็เลยคิดว่าตะกร้านี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กระถางนี่ ป้าตุ้ยกะปีสิเฮ็ดเป็นสวนป่าจำลอง ก็คือว่าให้เพิ่นเกิดเลย พ่อแม่พี่น้อง เป็นเฟิร์นเป็นหยังเกิด ป้าตุ้ยกะปีก็สิบ่ถอน พ่อแม่พี่น้อง แต่ใบเฟิร์นนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ป้าตุ้ยกะปีเห็นมีหลาย มีหลายอยู่ทางพุ้น เกิดแบบนี้หลาย ป้าตุ้ยกะปีสิเอามาใส่กระถางไว้อีกกระถางหนึ่งปลูกเลย สวยๆ งามๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง มักดีบ่ดีอาจสิต่อยอดให้เฮาได้ขายเป็นเงินเป็นทองได้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สวนป่าของป้าตุ้ยกะปีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง สวนป่าของป้าตุ้ยกะปี สวยๆ งามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สวยๆ งามๆ สินำมาเสนอ นำมาให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถึงความงามของพืชพันธุ์ในป่าในดง ในพงในไพรเฮาพุ้นละ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเกิดเอง พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ปลูกเด้เนี่ย บ่ได้ปลูก พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาเอง เพิ่นมาเอง มาเองของเพิ่นเลย พ่อแม่พี่น้อง มาเองก็สวยงามค่ะ สวยงามแบบธรรมชาติ อันผู้ใดที่รักธรรมชาติเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มักธรรมชาติสวยๆ แบบป้าตุ้ยกะปีก็เข้ามาชมเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาชมคลิปนี้ มากดไลค์กดแชร์ให้ป้าตุ้ยกะปีแหน่เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาชมสวน ไอ้นี่ สวนป่าจำลองของป้าตุ้ยกะปี พ่อแม่พี่น้อง มากดไลค์กดแชร์ให้ป้าตุ้ยกะปีแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ มาชมสวนป่าธรรมชาติของป้าตุ้ยกะปี พ่อแม่พี่น้องค่ะ ดอกกล้วยไม้กะกำลังสิบานเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แตกช่อ แตกก้านขึ้นมาแล้วค่ะ คลิปนี้กะส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้กะส่ำนี้ค่ะ สวัสดี